โอเคครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ Minecraft ไปแล้วครับ วันนี้มาเล่นเซิร์ฟ WarZ นะครับโอเค ไปหาของกันได้ปะ กดป้ายแรกนะ อย่างเงียบกันสิ
ได้เลยได้เลยกินโยเกิร์ตอยู่
หืม
โอเคป้าพี่บุ๊กป้ายแรก พี่กาเขากินโยเกิร์ตอยู่ หนึ่ง
ไป
เกิดอาการแหลกชั่วคราว
ไปดิ อาการแหลกชั่วคราว
เอ็กเท่าไหร่ครับ
แป๊บมันยังไม่ขึ้นมาให้เลย
เอ็กเท่าไหร่ครับ
เกิดอาการบักชั่วคราว บอกแล้วถึงไม่อยากเล่นเซิร์ฟนี้
เอ็กเท่าไหร่
ท่าน
หลุดครับหลุด
โหลดครับโหลด
ผมเห็นชื่อพี่กากับพี่บุ๊กหลุดแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับโอเคครับ
มาได้แล้วนะ
โอเคครับก็เดี๋ยวแบบ
มาตรงเท่าไหร่
เซิร์ฟออนไลน์นี่มา โอ้ยค้าง
ทางลบหรือทางบวก ถ้ามาทางลบจะเจอเรา
ฮะ
เฮ้ยพี่บุ๊กอยู่
เรา
ถ้ามาทางบวก
ไหน
ไม่มีลบเลยเรามีแค่1,000ล้วนๆ
รอก่อนกำลังไปหา
1,000เท่าไหร่นะ
1,034
เฮ้ยใกล้เจอแล้วเนี่ยพี่ตอนนี้พี่อยู่1,034เนี่ย
อ้าว
อันนี้1,000
1,034 จุดเท่าไหร่
เอ้ยบุ๊กฮัลโหล
อ้าวก้า
1,034 จุดเท่าไหร่
นำ1,034แบบจุด
บุ๊ก
00375
โอ้โห จะเจอให้ไหมล่ะครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่เท่าไหร่
แป๊บนึงโดนซอมบี้ไล่
ให้มาไหม
34 จุดโอ้ยเสียตังค์ด้วย 34.40818
ก้า
No อันนี้มันบั๊กไงมองไม่เห็นเสื้อเกราะ
ขอตัดคลิปไปก่อนนะเดี๋ยวนาน โอเคนะครับก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟอย่างกระทันหัน
บักอันใหญ่ บักอันใหญ่
เนื่องจาก แหลก
บั๊ก
โคตรเซิร์ฟนั้นแหลกโคตรเซิร์ฟนั้นโอเคก็มาเริ่มเล่นกันต่อนะครับ
เวลานี้เดินบนอากาศได้เท่มาก
ฮะอะไรนะใครยิงบนอากาศ
เดินบนอากาศมาก
บั๊กเรายัง
หลุดเลย
ใคร เมื่อกี้ใคร ใครอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างบน
พี่บอกว่าอย่าดัง <laughs> ยิงเล่นเลยเหรอ
ซองมีเยอะ พี่ก้าอย่าใช้กลยิง เฮ้ยใช้ยิงเล่นเลยผมมีกระสุนบานเลยนะเอาไป
เฮ้ย
กระสุนกลอะ
สะพาน ขึ้นบนสะพานกันไหม
แล้วแต่ ผม
ไปดิเดี๋ยว
เอายามาใช้ก่อน ไม่มีอาหารเอามีละ
ใครมีอาหารขอมั่งจะตายแล้วลาก่อยเอือ
ไหนอาหาร
ทางนี้ไปไหนกัน
แปลของแรจะแปลของแร
อาหาร เย็ดเท่อ๋อฟินแล้ว
ผมจะไปเอาของแรเอาเปล่า เนี่ยของแรวิ่งไปข้างหน้า มันจะมีของแร drop อยู่อะ
อยากเล่นเซิร์ฟหมาป่ามากกว่าได้หนุกกว่าอีกเซิร์ฟนี่ก็ค้างอยู่ได้
คนมันน้อย
ไม่เอาอยากเล่นเซิร์ฟหมาป่า เล่นแล้วนี่ก็สนุกอยู่เนี่ยหาสไน
อ้าว อ้าว
อ่า
อ้าว
น่ะเห็นไหมเซิร์ฟหมาป่าไม่หน่อย
โอเคก็จบไปก่อนขี้เกียจเล่นละ